รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วในชูรักชูรสกับโน้ตแล้วก็พี่ภูมินะคะ
ค่ำคืนนี้เรื่องราวน่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะสุภาพบุรุษทางบ้าน
ค่ะ
ใครก็ตามที่เป็นสาย prop ครับชอบใช้อุปกรณ์เสริมกับน้องชายของตัวเองถ้าเกิดว่าเล่นท่ายากมากไป prop แน่นไป
ค่ะ
จนเกิดเรื่องเนี่ยวันนี้ห้ามพลาดเลยครับ
คนไข้เนี่ยใช้ห่วงประมาณขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
นะใส่เข้าไปในองคชาตพอเอาถุงอัณฑะเข้ามาด้วย
ค่ะ
แล้วไม่ได้ใส่วงเดียวใส่เข้าไปห้าวง
โอ
นะฮะหลังจากช่วยตัวเองเสร็จแล้วเอาออกไม่ได้
้ แล้วก็ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกับน้องๆกุลสตรีโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์โหน่ารักแล้วก็มีเรื่องดีๆมาฝากกันเพียบในช่วงรักเรื่องได้ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
เอ่อเรื่องความรักสมัยนี้มันห้ามกันยากมากค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากมีเราก็ต้องทำตัวเองให้ถูก พยายามอย่าอยู่ด้วยกันตามลำพังสองต่อสองนานเกินไปอะค่ะเอ่อประมาณว่าเป็นสถานที่ระโหฐานหรือว่าเป็นที่ที่ลับตาคนนะคะ